ดูกันชัดๆ ภาพนี้ของน้องเอลิเซียหน้าเหมือนเฮียพายุกับเจ๊เกลสุดๆ ยินดีต้อนรับน้องเอลิเซีย ลูกสาวคนแรกของคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง แพทริเซียกู๊ดและโน้ตวิเศษ น้องเอลิเซียนั้นน่ารักจิ้มลิ้ม ผิวขาวจั๊วะ ปากนิดจมูกหน่อย แก้มยุ้ยหน้าฟัด DNA บนใบหน้าได้ความสาวหมวยจากเชื้อสายจีนทางฝั่งของคุณพ่อ และความเป็นฝรั่งจากคุณแม่มาเต็มๆโดยล่าสุดค่ะได้มีการเทียบภาพของน้องเอลิเซียกับเฮียพายุ ลูกพี่ลูกน้องบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์พร้อมทั้งเผยว่าเด็กสองคนนี้มีบางมุมที่น่าแอบคล้ายกัน นอกจากนี้ยังมีเพจต่างๆนำภาพของน้องเอบิเกลและน้องเอลิเซียมาเทียบกันด้วย ก็มีบางมุมที่คล้ายกัน มีความหมวยและความฝรั่งผสมกันอย่างลงตัว ซึ่งแฟนคลับเห็นแล้วต่างยอมรับเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่า จริงมากเหมือนฝาแฝดกันสุดๆ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ